ท่านปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกท่าน ทั้งฝ่ายพระสงฆ์เถระและฆานวกะ ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ด้วยการเจริญไตรสิกขาสาม ศีล สมาธิปัญญา ต้องการเจริญให้กุศลเกิด ต้องการให้ปัญญาเกิด ต้องการให้มีสติปัญญาประจำตัวของเราทั้งหลาย ต้องการจะใช้ เวลาที่มีประโยชน์ของสติปัญญาเอาไปใช้ต่อการงานและหน้าที่ของท่านทั้งหลาย ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนี้ต่อไป เมื่อวานได้พูดถึงการระลึกชาติ ถึงการกฎแห่งกรรม และการแก้ปัญหาอย่างไร ได้พูดจบไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้จะพูดถึงความทุกข์ ความยากความลำบากของเราผู้ปฏิบัติธรรมควรจะแก้ไขประการใด แต่ผู้ปฏิบัติแก้ไขไม่ได้และทำไม่ได้ด้วย อันนี้เป็นหลักปฏิบัติ ที่ถูกต้อง การที่เรามีทุกข์ ทุกกายทุกใจ การเจริญสติปัฏฐานสี่เช่นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต้องการจะดูทุกข์ทางกาย กายเมื่อยปวดกายไหวตึงกาย ยืนเดินนั่งนอน เดี๋ยวซ้ายแล้วขวา ถ้าเรามีสติอยู่ที่กายนั้น เราจะเป็นการศึกษาในด้านกายผู้เป็นทุกข์ ทุกกาย กายปวดกายเมื่อย กายมีเวทนา ด้วยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามทางด้านกายก็มีสุขทางด้าน กายก็มีทุกข์ มันเป็นได้ทั้งสองอย่างนี้ แต่เราปฏิบัติขึ้นมาแล้วก็จะแก้อย่างไร ก็เอาสติ ปักไว้ที่กายคือจิต ไปดูกายที่ยังเป็นเวทนาอยู่ ยังมีทุกข์ ทางด้านกายก็กำหนดปวดหนอปวดหนอเป็นต้น ด้านกายไม่ไหวจริง กายไม่มีสติ กายไม่มีสมาธิในไหวจริงและในด้านร่างกายสังขาร ก็เนื่องจากมาจากสติที่เรายึดเหนี่ยวปักปฏิบัตินั่นเอง ถ้าเรากายมีสติดี มีสมาธิสัมปชัญญะดีแล้ว กายก็เข้มแข็ง ความทุกข์ก็หายไปได้โดยการกำหนดว่าปวดหนอปวดหนอ ทางกาย แต่ผู้ปฏิบัติไม่ค่อยสนใจในภาคปฏิบัติอันนี้ ไม่ค่อยได้กำหนด จิตมันคอยเปลเพได้ภาพฟุ้งซ่านไปนาประการ จิตไม่รวม จิตไม่รวมเข้ามามั่น อยู่ในสมาธิ ก็เนื่องจากคนนั้นขาดสตินั่นเอง พอมีสติดีแล้วจิตมันจะรวมกันได้ รวมพลังเรียกว่าสมาธิ ความมั่นใจก็เกิดขึ้นในจุดของกายเหล่านั้น เรากำหนดได้ กายเกิดขึ้นมันจะแปรปรวน และมันก็จะดับของมันไปเอง จากธรรมชาติในการปฏิบัตินั้น แต่เราก็ทนไม่ได้นั่งแค่ชั่วโมงก็พลิกไปพลิกมา บิดไปบิดมาเป็นต้น เพราะเนื่องจากกายมีทุกข์ กายเดือดร้อน กายปวดกายเมื่อย ลงเดินไม่สะดวกนั่งก็ปวดเมื่อยไปทั่วร่างสกุลกาย อันนี้เป็นภาคปฏิบัติ ถ้าเราตั้งสติไว้ที่กาย ตั้งจิตปักลงไป ความทุกข์กายจะหายไปได้ นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ปฏิบัติมาก บางทีนั่งปวดแข้งปวดขา บางคนบอกนั่งไม่ได้ปวดขา นี่แหละท่านทำไม่ได้แล้ว ท่านปฏิบัติไม่ได้แล้วท่านจะได้อะไรอยู่ ตัวปฏิบัติมันอยู่ที่จุดอันนั้น ต้องตั้งสติ กำหนดอยู่ตลอดเวลาการ สมาธิกำลังรวมพลังได้เมื่อไร กายนั้นเกิดขึ้น เลื่อนลอยและดับไป จะเห็นชัดขึ้นมา ว่ากายในกายเป็นกายทิพย์ มีสติสัมปชัญญะกายก็ไหวจริง กายก็ทำอะไรก็มีสติหมด ทุกกายก็หายไป แต่ยังมาทุกใจอีก มันด้านทางจิต มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความร้อนใจ มีแต่ความหนักอกหนักใจ เราก็ใช้สติ บำบัดทุกข์อันนี้ให้มันออกไปเสีย เรียกว่าการแก้ทุกข์ เราก็บอกทุกหนอที่ลิ้นปีนั่น ตั้งสติให้ลึก ไปตามจิต หายใจยาวๆความเสียใจความทุกข์ใจมันก็หายไปเอง มันหายไปได้แล้ว เราก็มีความสุข เป็นการแก้ทางทุกข์ทางใจ แก้ทุกข์ทางกาย เราก็แก้แบบเดียวกัน เมื่อยปวดต้นคอปวดตาปวดแข้งปวดขา เดินจงกรมก็ปวดโน่นปวดนี่เมื่อยเป็นธรรมดา แต่เราก็ต้องสู้ บำบัดทุกข์อันนั้นออกไป เดี๋ยวก็การปวดเมื่อยก็จะหายไปเอง เมื่อหายไปอุปาทานก็ไม่ยึดมั่นนั่นเป็นกายทิพย์ ทิพย์อำนาจของสติทิพย์อำนาจของสมาธิ ทิพย์อำนาจของสัมปชัญญะ แล้วก็เกิดกายทิพย์มันก็เกิดปัญญาทางกาย กายจะแก้ไข กายจะทำอะไรจะไหวจริงเดี๋ยวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันไม่มีอะไรจะเหลืออยู่ แต่ประการใดนั่นแหละเป็นการบำบัดทุกข์ ให้กับตัวเอง บางทีเราก็จะได้รู้ได้ว่าทุกข์มันเกิดทางกาย ทุกข์มันเกิดทางจิต เราก็ตั้งสติกำหนดแต่ละอย่าง มันทุกข์ทางไหนก็แก้ทางนั้น นี่เป็นการบำบัดทุกข์เป็นการแก้ทุกข์ในตัวเอง ไม่สบายใจอย่าปล่อยไว้ มันมีเสียใจมันดีมีดีใจ ก็ต้องตั้งสติไว้อย่างนี้แหละกำหนดให้บำบัดทุกข์ บำบัดความทุกข์ความยาก ความลำบากอยู่ในจิตใจออกไปเสียห่างไกล ปัญญาก็เกิดขึ้น ปลอดโปร่งโล่งใจนั่นคือตัวปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาได้ ความเสียใจความโกรธ ก็ลงโทษตัวเอง ถ้าเรากำหนดอย่างนี้ความโกรธก็หายไปเช่นเดียวกัน โกรธหนอ โกรธหนอแต่ผู้ปฏิบัติไม่ปฏิบัติ ไม่เคยกำหนด แล้วท่านจะบำบัดทุกข์ของท่านออกจากจิตใจได้อย่างไร ทุกข์ทางกายก็ไม่ออกทุกข์ทางใจก็ไม่ไป เลยทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่มีจิตใจที่จะจับจุดแก้ทุกข์แก้ปัญหาชีวิตของท่านได้ ชีวิตท่านจะเป็นหมัน ทรัพยากรก็จะไร้สาระ ชีวิตนี้ไม่ตั้งหน้าการปฏิบัติของตน เราจะได้อะไรหรือ อย่างนี้มีความหมาย มันทุกข์ร้อนใจแค่ไหน ทุกเรื่องสามีทุกเรื่องภรรยา ภรรยาเขาก็อยู่ตามภรรยาสามีก็อยู่ตามสามีแต่เรากลับมาทุกข์ที่ใจ ใจไม่สบาย เพราะเรื่องคนอื่นทั้งสิ้น แต่ทำใจให้มันสบายเป็นปกติซะแล้ว สามีก็ดีภรรยาก็ดีด้วย แต่เราเอาทุกข์ของเขามารับเป็นทุกข์ของเรา เลยก็วุ่นวายทำมาหากินไม่ขึ้น ประกอบอาชีพไม่ได้ผล รับราชการไม่ได้ตำแหน่ง อันนี้แน่นอนก็กฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นความทุกข์ร้อนใจ ท่านทั้งหลายมาก็เพื่อบำบัดทุกข์อันนี้ใช่หรือไม่ และเวลามีทุกข์ไม่สบายก็ปฏิบัติทันที กำหนดทันที รอให้สบายใจเมื่อไรค่อยปฏิบัติท่านจะตายก่อนเสมอ ท่านจะไม่มีโอกาสพบธรรมะ จะไม่มีโอกาสพบแสงสว่าง จะไม่มีโอกาสพบที่พึ่งทางใจ ของท่านได้แน่นอน อยู่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าจิตมาสังเกตมาผู้ปฏิบัติไม่ได้ผล เพราะไม่สนใจปฏิบัติ ไม่กำหนดจิต ขาดสติไปเป็นวักวักวงวาน ขาดเป็นตอนตอนไปเป็นกระบอนกระบอนไปท่านจะแก้ไขทุกข์ได้อย่างไร ทุกข์ ประจำก็มากแล้ว เกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ไปทั้งนั้น ไหนจะจากกันไปก็เป็นทุกข์ จะพลาดพลาดของที่เป็นที่รักเป็นของที่ชอบใจก็มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น แต่ความทุกข์ในตัวเองนี่ก็ยังไม่สามารถ จะแก้ไขได้ ก็พาไปเอาทุกข์ของชาวบ้านมาอีก ทุกข์ปลอมนอกประเด็น มาใส่จิต เลยก็นั่งเป็นทุกข์คนเดียว นั่งความสุขไม่มีมีแต่ความทุกข์ นี่แหละเราทนขมขื่นอยู่ในจิตใจของท่านเอง ท่านก็แส่ไปหาทุกข์มาเอง อยู่ดีๆไม่ว่าดี อยู่สบายไม่ว่าสบาย พาทุกข์จรเข้ามาเป็นทุกข์ของตัวเอง เอาเรื่องคนอื่นมาเป็นทุกข์ เอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาไว้ในจิตใจจิตใจท่านก็มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความยากในการทำงาน ทำงานก็ยากจะรู้สึกว่า จิตใจมันตก ไม่อยากจะเอางานเอาการ กินไม่ได้นอนไม่หลับงานก็ไม่เสร็จ ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร เพราะเหตุใดตอบเลยไม่ได้ปฏิบัติธรรม ถ้าท่านปฏิบัติตามที่ชี้แจงแสดงแนะแนวแล้ว ท่านจะไม่มีทุกข์อีก ถึงจะมีทุกข์เดี๋ยวก็ กำจัดปัดเป่าไป นี่แถมไม่มีทุกข์ยังไม่พอ เอาทุกข์จรเข้ามาอีกมากหลายโทมนัสสังโสมนัสสัง ทั้งดีใจทั้งเสียใจเก็บเข้ามา แล้วทมขมขื่นอยู่ในจิตใจของท่านทั้งหลาย มันก็เต็มเป๋าเต็มกระเป๋า เต็มจิตใจเราแล้วก็ความขยันก็หายไป กำลังใจไม่มีที่จะทำงาน กำลังใจมันตก ราคาโยมก็ตกไปด้วย พลอยตกไปหมดเลยทุกวิถีทาง ถ้าไม่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในชีวิตของท่านหรอก เพราะมีแต่ความทุกข์ มาวัดก็เอาทุกข์มาอย่างนี้แต่ไม่สามารถจะแก้ไขทุกข์ได้ ใจพระเป่าหัวให้หายทุกข์เป็นไปไม่ได้ เอาพรมน้ำมนต์หน่อยให้เป็นคนดี พรมน้ำมนต์ให้หายทุกข์ พรมน้ำมนต์ให้มีโชคชัย แต่เราก็ยังเอาทุกข์ไว้ในใจตลอดกาลน้ำมนต์ก็ช่วยไม่ได้ ไม่มีทางช่วยเลย แต่เราไม่กำจัดความทุกข์ออกจากตัวของท่านไป ท่านจะแก้ไขไม่ได้ นี่แหละความทุกข์มันอยู่อย่างนี้ ทุกข์กายทุกข์ใจ สรุปให้สั้น ไหนทุกข์จรอีก ทุกข์ชาวบ้านเหนือบ้านใต้ทุกข์ถึงลูกถึงผัวลูกทุกข์ถึงเมีย ทุกข์ถึงครอบครัว ทุกข์ถึงลูกถึงพ่อแม่ ตลอดรายการไหนเลยเราจะแก้ปัญหาการเจริญพระกรรมฐานเป็นการแก้ปัญหา เป็นการแก้ทุกข์ ให้ถึงพระบรมสุขให้จงได้ ในจุดมุ่งหมายอันนั้น ถ้าเราแก้ไขทุกข์ไม่ได้แล้วไม่ต้องมาปฏิบัติ ใช้ไม่ได้ ไม่ทนปวดแข้งปวดขาเล็กน้อยเราก็เลิกเลย เลิกไม่ศึกษาให้เข้าใจ แล้วมันมีทุกข์ที่ขา ทุกข์ทางกายปวดแข้งปวดขานั่งไม่สบายกำหนดตั้งสติไว้ศึกษาความทุกข์อันนี้ ให้มันแจ้งเดี๋ยวสมุทัย แจ้งชัดในใจของเราแล้ว ก็ได้ความว่า ความทุกข์นั้นในทุกกายก็หายไป เราก็ไม่เป็นอุปาทานที่จะยึดมั่นมันต่อไป ความอดทนก็เข้ามา ขันติธรรม เกิดเป็นกิจกรรมประจำชีวิตจะมีแต่ความขยัน แต่คนไหนอดทนได้ขยันได้มาก อดทนมากขยันมากอดทนน้อยขยันน้อยไม่อดทนไม่ขยัน ขี้เกียจทำงานขี้เกียจรับผิดชอบ แต่ชอบ เรื่องของตัวเอง แต่จะไม่รับผิดชอบในส่วนรวมเลย จะไม่รับผิดชอบของใครทั้งนั้น นี่คนประเภทไร้ธรรมะขาดปัญญา คนไม่มีปัญญาจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งหมด ออกมาสร้างแต่ความทุกข์ สร้างแต่ความหายนะ สร้างแต่ความเห็นแก่ตัว สร้างตัวไม่รอดไม่ปลอดภัย ไปไม่รอดแน่นะ ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วย นี่แหละความทุกข์ เอาคนอื่นมาทุกข์ชอบแส่หาเรื่องเปลี่ยนเวลา ชีวิตชีวาก็ไร้สาระ เป็นคนที่ขาด คุณธรรม เป็นคนที่ขาดสาระ ขาดแก่นสาร ไม่มีเนื้อหาสาระแต่ประการใดขี้เกียจมันจะมา มันไม่อยากจะทำงาน ไม่อยากจะเอางานเอาการไม่อยากจะรับผิดชอบตัวเอง มันมารับผิดชอบตัวเองไม่ได้ ไหนเลยเราจะไปรับผิดชอบคนอื่นเขาได้ แค่ตัวเองก็ไปไม่รอดเนี่ย ไม่ปลอดภัยมีแต่เสนียดจังไรอยู่ในจิตใจไม่มีขันติความอดทน อยู่ในกุศลนี้รับรองไปไม่รอด ที่ท่านทั้งหลายมาเจริญกรรมฐานไม่หวังผลเลิศ ไปสวรรค์นิพพานหรอกนะ ต้องการจะแก้ทุกข์ ต้องการจะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาตัวเอง ต้องการที่จะปรับปรุงในครอบครัวให้มันดีขึ้น สามีปรับปรุงตัวเองได้ภรรยาปรับปรุงตัวเองได้ครอบครัวก็เป็นสุข มีความสนุกในการทำงาน จิตใจก็จะเบิกบาน จิตใจก็จะดีก็จะมีปัญญานี่ตรงนี้เป็นบทสำคัญ การเจริญกรรมฐานเท่าที่ทราบ เจตนาวิจัยไม่ได้ผลสักคนน้อยมาก มาจิ้มจิ้มจำจำทำมั่งไม่ทำมั่งมาเด็กกำหนดจิต ขาดสติไปมาก ขาดสัมปชัญญะขาดความรู้ตัว แล้วไหนเลยว่าท่านจะรับผิดชอบตัวเองได้ ไหนมารับผิดชอบตัวเองไม่ได้มันต้องกล่าวต่อไป หมดโอกาสเป็นมนุษยชาติ ไม่มีมนุษยชน ขาดกุศลจิต ไม่มีความคิด ไม่มีสติปัญญา จะแก้ไขปัญหาก็ไม่ได้ ไปหาแต่พึ่งหมอดู พึ่งเจ้าเข้าทรง ไปปนกับผีตีกับพระ ตลอดรายการท่านจะไม่ท่านจะเละละ ท่านจะเลอะเทอะ ท่านจะเปรอะเปื้อนไปแล้ว ท่านจะแช่เชียนตลอดรายการ ไหนเลยล่ะชีวิตนี้จะมีโชคชัยก่อตัวเองบ้าง มีแต่หายนะ มีแต่เสนียดจังไรตลอดรายการ ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ แถมหยิกเล็บเจ็บเนื้อด้วย นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย เรามาต้องการสร้างความดีกัน ต้องการให้มีปัญญา จะได้ไปแก้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นในบ้าน ทุกข์เกิดขึ้นในครอบครัว ทุกข์เกิดจากที่ลูกไม่เรียนหนังสือ ทุกข์ทั้งนั้นเลย แล้วก็ระทมขมขื่นอยู่ตลอดคืนละวัน ท่านจะได้อะไรกันหรือ ไม่เคยกำหนดเลย บางคนเนี่ยทนไม่ไหวปวดเมื่อยตรงโน้นปวดเมื่อยตรงนี้ต้องสู้ แก้ทุกข์ที่มันเมื่อยให้ได้ มันทุกข์ปวดเมื่อยคือทุกข์ทางกาย เราก็กำหนดที่กาย ตั้งสติไว้ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันก็ดับไปเอง ได้ผลอย่างสมค่าปรารถนา ตรงนี้ไม่มีใครทำมีแต่คนอยากรู้ อยากดู แต่ไม่อยากศึกษาชีวิต ไม่อยากจะแก้ไข นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ยความสุขทางใจนี่หายาก ความสุขทางใจนี่หายากคนส่วนมากไม่ค่อยจะแสวงหา ชอบจะสนุกเพียงหูตา มันจะพาชักจูงให้ยุ่งใจ ไม่เกิดประโยชน์เลยนะ อย่ามาหาอะไรกัน น่าจะมาหาจุดนี้ให้มาก นี่แหละคนส่วนมาก80%ไม่สนใจจะหาความสุขทางใจเลย ไปหาความทุกข์มาไว้ในใจความสนุกไม่มีแล้ว แต่จะมีแต่ความทุกข์ตลอดไปทำมาหากินไม่ขึ้น ประกอบอาชีพการงานไปธุรกิจก็ใจตกมันตกไปหมดเลยทั้งธุระการและหน้าที่ สร้างความดีไม่ได้ในสังคมไม่อดทน ไม่ต่อสู้ ไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งจิตใจก็เลวร้ายหละหลวมหล่อแหละเหลวไหลไปตามสภาพของชีวิต จิตก็ต่ำ ในคนประเภทนี้มี80%นะ น้อยมากที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์อย่างนี้ เนี่ยชีวิตคือความต่อสู้แล้ว มีความหมายเราไม่สู้ชีวิตเลยหรือ ชีวิตอับเฉา ชีวิตก็เบาปัญญา แก้ไขปัญหาทุกข์ไม่ได้ ทุกข์เนี่ยแก้ไม่ยาก แต่เราไม่แก้กันเอง เราไม่ปฏิบัติตรงนั้น เราปฏิบัติที่อื่นต่อไป ไหนเลยว่าท่านจะแก้ทุกข์นั้นได้ ในเวลาปฏิบัติไม่สนใจ สนใจไปฟังอย่างเดียว สนใจฟังพระเทศน์บรรยายปาฐกถาว่ากันไป แต่สนใจที่จะปฏิบัติให้กับตนเองเนี่ย ให้มันสดชื่น ให้มันแก้ไขปัญหาชีวิต และบำบัดทุกข์ที่ได้ จำได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง คนไหนปฏิบัติได้คนนั้นจะขยัน อดทน ต่อสู้อุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นได้ คนที่ไม่ปฏิบัติ และทำไม่ได้ผล จะรู้ได้ตรงกลวิธีถ้าปฏิบัติของเขา ไม่อดทน ไม่มีความต่อสู้ และไม่ขยันหมั่นเพียร ขยันนอกหน้าที่การงาน ไม่จะเป็นงานของตัวก็ขยัน ขยันนอกหน้าที่หมด แต่ความขยันในหน้าที่นี้ต้องปฏิบัติธรรม ขยันเฉพาะเป็นส่วนตัว ตัวขยันขึ้นมา เพื่อต้องการจะรู้เหตุผลของตัวเองอย่างนี้เป็นต้น เลยคนไร้ปฏิบัติธรรมก็ขยันนอกหน้าที่การงาน แล้วก็อยู่ด้วยความประมาท ไม่มีปัญญาแก้ไขเหตุผลที่จะเกิดขึ้นข้างต้นและข้างปลาย แก้ไขปัญหาไม่ได้เลยแต่จัดการก็ไม่ช่วย คนที่มีปัญญาจะช่วยงานตลอดจนสำเร็จ จะไม่ทิ้งงานในหน้าที่ จะรับผิดชอบตลอดงานสำเร็จ ดูตรงนั้นได้ ถ้าคนปฏิบัติธรรมได้จะเข้าล็อกนั้น จะทำอะไรก็อยากจะช่วยเขา ทำอะไรก็อยากจะให้เขา ตลอดกาลนั่นโปรดล้วนหนึ่งคือเมตตา มีแต่ความปรารถนาดีทุกๆคน คนที่ไร้ปรารถนาคือคนไร้เมตตา ไม่มีเมตตาเลย ขาดความปรารถนาดีใครจะไปเหนือมาใต้ข้าไม่รับรู้ก็ใคร ตัวข้าเองก็ช่วยตัวเองไม่ได้ ปลอดภัยไม่ได้แล้ว ตัวเองก็ไม่สามารถจะ สร้างความดีได้ ไม่สามารถจะสอนตัวเองได้การเจริญกรรมฐานต้องการสอนตัวเอง เอาอะไรมาสอนสติมาสอนจิต ใช้สติปัญญามาสอน แล้วก็ภาวะของตน สู่ความเป็นปกติได้ทุกเวลา ทำอะไรก็ได้ผล ทำอะไรก็ได้อานิสงส์เป็นผลงานของท่านทั้งหลาย อย่างที่จะมากล่าวมาหลายครั้ง คนดีต้องมีผลงานคนพาลชอบหาเรื่อง บอกไว้ชัด คนรุ่งเรืองชอบรุ่งเรืองก็ต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาให้เจริญร่วมกันในส่วนรวม ช่วยกันพัฒนาช่วยกันทำ ในกิจการงานที่เป็นของสงฆ์ในการงานของรัฐบาล ในการงานของส่วนรวมในสังคมของตนเป็นต้น นี่แหละออกมาชัดเจนแล้วอาตมากล่าวธรรมจาริกฟังแล้ว ถ้าหากว่าพัฒนาจิตได้ดี บำบัดทุกข์ได้ มีสติปัญญาอยู่ประจำแล้วสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดี เมื่อจิตใจดีสุขภาพก็ดีด้วย สุขภาพดีแล้วการงานก็ดีเจริญรุ่งเรือง ชอบงานชอบการชอบช่วย ตลอดเวลาชอบรับภาษาช่วยกันทำงานเรียกว่าสามัคคี การงานดีเมื่อการงานดีการเงินก็ดีด้วย งานสังคมก็ดีด้วย หน้าที่การงานมีคนยกย่องนับถือเชิดชูและบูชา ออกมาอย่างนี้ถึงจะแก้ไขปัญหาได้นะแก้ทุกข์แก้ตรงนี้ ถ้าทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็ถือว่าท่านมาสร้างปัญหา สร้างความวุ่นวาย สร้างความกระเจิงกระจาย สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแต่ประการใด การแก้ปัญหาก็ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น เป็นการสร้างกุศลเทศนาให้กับตัวเอง สร้างความดีให้มีคุณภาพ คนที่มีคุณภาพเนี่ยจะขยัน จะไม่ขี้เกียจ คนขี้เกียจนั่นคนไร้คุณภาพ เหมือนยาเภสัชไร้คุณภาพแล้ว เหมือนคนขาดคุณธรรมจะขี้เกียจก่อน ไม่มีเมตตากับใครไม่มีช่วยใครใครจะไปมาข้าไม่รับรู้ทั้งนั้น ข้ารู้แต่ของข้า เท่านี้ยังใช้ไม่ได้ ไม่ใช่หมายถึงเหตุผล อย่างอื่นแต่ประการใด คนที่มีน้ำใจ คนนั้นมีกรรมฐาน จะมีแต่น้ำใจมีอัธยาศัยดี จะโอบอ้อมอารีวจีก็ไพเราะสงเคราะห์ทุกคนวางตนให้เป็นกลาง นี่ว่าใจก็ซื่อมือก็สะอาดทำอะไรเฉียบขาดเป็นธรรม เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ประจำตัวของท่านนั่นคือกรรมฐาน ท่านทำได้ท่านจะปิดประตูอบายนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานท่านคงไม่ต้องไป เพราะท่านจะต้องไปมนุษย์สมบัติแน่นอน มนุษย์ สมบัตินี้สำคัญ ไปก่อน แต่หากว่าเราปิดประตูอบายไม่ได้ แต่ปัญหาชีวิตไม่ได้ก็ต้องไปเป็นเปรตบ้าง ไปเป็นอสุรกายบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไร้ปัญญา ไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตมีแต่ความโลภ อยากได้เขาอย่างเดียวเสียเขาไม่เอา คนประเภทนี้นะมีแต่ความโลภ มีแต่ความไม่ได้อย่างใจก็โกรธ ลงโทษอิจฉา และมารสีและดิษยาเขาด้วย คนประเภทโกรธโลภมาก อย่างนี้เป็นต้นเสียก็ไม่เอา ได้ก็จะเอาอย่างเดียว นี่อย่างนี้เป็นต้นจับจุดได้แล้วโดยไม่ยากนัก เราท่านทั้งหลาย เจริญกรรมฐานได้ ดังกล่าวแล้วขอให้ไปทำที่บ้าน ฝึกเดินหนอ5 ครั้งให้ได้ ให้รู้วาระจิตรู้วาระใจของคนอื่นบ้าง จะได้เห็นอกเห็นใจกับเขา จะได้มีเมตตาปราณีกับเขาให้เขาได้มี ปรารถนาดีต่อเราที่มีความปรารถนาดีต่อเขาบ้าง จะเป็นประโยชน์กับท่านเองนะ จะไม่ไร้ประโยชน์ ในชีวิตเลยเกินไปแล้ว นี่แหละแผ่นดินไม่ไร้สบายบูชา ท่านจะต้องมีศักดิ์ศรีหน้าที่ที่ทำได้ อย่าถือว่าเราทำไม่ได้แล้วก็เลิก อย่าไปทำแบบคนไร้แผ่นดิน ไร้แผ่นดินไร้ศีลธรรมเลย เรายังมีแผ่นดินอยู่ ในเมื่อแผ่นดินอยู่เช่นนี้แล้วควรจะมีศีลธรรม เรียกว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเป็นต้น จะมีประโยชน์แก่ท่านเองมิใช่น้อย ขอโมทนาสาธุการที่จะลานมัสการลากลับไป โปรดอโหสิกรรม อาตมาพูดมานานแล้วไม่มีใครปฏิบัติให้สวดมนต์เป็นประจำเป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำอย่าทิ้งงานและหน้าที่โปรดเพื่อรับผิดชอบ แล้วก็อโหสิกรรมก่อนอย่าไปโกรธฝึกจิตใจโกรธใคร แล้วก็อย่าอิจฉาริษยาใครจิตใจว่าง โดยบุญกุศลโดยบันดาล แล้วก็แผ่เมตตาได้ผลอย่างสมค่าปรารถนา จะแผ่เมตตาให้ใครก็ได้อยู่นั้น นี่ขอฝากไปด้วยพูดมานานแล้วไม่มีใครทำ ไม่มีใครสร้างกิจกรรมให้เป็นประโยชน์ในเมตตา ความปรารถนาดีเลยมีแต่ปรารถนาร้าย คอยจะช่วยกันทำลาย ก็ช่วยกันก่อสร้างแล้วก็ช่วยกันทำลาย ช่วยกันอย่างนี้ตลอดมา นี่ลักษณะการของผู้ปฏิบัติธรรมโดยทุกนาการขอให้พี่น้องกลับไปแล้วดำเนินงานตาม ทำต่อไปจงอย่าไปสร้างปัญหาให้แก่ในครอบครัว อย่าสร้างปัญหาต่อสังคม จงสร้างความดีและช่วยกันแก้ปัญหาต่อครอบครัว ชอบแก้ปัญหาแก่ตัวเอง และต่อสังคมต่อไปท่านจะได้เงินการเงินการงานก็ดีขึ้น และการสังคมก็ดีขึ้น สำเร็จตามเป้าหมายและจุดประสงค์ทุกประการขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนาสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เธอ